สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำกระต่ายน้อย กระโดดหย่อยๆกันนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีเพียงแค่กระดาษค่ะ แล้วก็ กาวนะคะนำกระดาษ2แผ่นค่ะ มาติดตรงฐานแบบนี้เลยนะคะ เราก็พับ ไขว้อะค่ะ พับ ทบไปทบมาค่ะ ให้ตามภาพเลย นะคะ พับทับไปทับมาซ้ายทับขวา ขวาทับซ้าย พับไปเรื่อยๆจนกว่ากระดาษจะหมดความยาว นะคะ ตามที่เราเตรียมเอาไว้ ตามนี้เลยค่ะ ซ้ายทับขวา ขวาทับซ้าย ซ้ายทับขวา จนเรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้จะมีตรงปลายที่มันแลบออกมา เราก็ใช้กรรไกรตัดออกเพื่อความเรียบร้อยนิดหนึ่งนะคะ จะได้กระดาษที่มีความ เท่าๆกัน เรียบร้อยแล้วตรงนี้เราก็ติดกาวเพื่อที่จะให้2แผ่นนั้นประกบกันไม่ให้แยกออกจากกันนั่นเองนะคะ เรียบร้อย ตรงนี้เราก็จะ ยืดดูนิดนึงเพื่อความเด้งดึงว่าเด้งได้มากน้อยแค่ไหน นะคะ แล้วก็ติดฐานที่จะ ใส่ตรง ติดหัวของกระต่ายลงไปนะคะ เป็นกระดาษติดกาว ก็คือพับครึ่งอะค่ะ ทบขึ้นมา แล้วก็ติดหัวน้องลงไป เรียบร้อยแล้วก็ติดหูค่ะ หูกระต่ายก็จะมีสองข้าง เราก็ติดลงไปทั้งสองข้าง เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาดูในส่วนมือของน้องนะคะ กระต่ายก็มีสองมือ หนึ่งข้างไม่ได้ก็ต้องมีสองมือเพื่อความสมบูรณ์ ตรงนี้ตรงมือนี่คือจะติดตรงฐานข้างบนนะคะ ที่ต่อลงจากที่ติดตรงหน้า ส่วนเท้า ขาของกระต่ายก็จะมีสองข้าง เช่นเดียวกันจะยืนกระต่ายขาเดียวไม่ได้ ตรงขาก็จะติด ตรงฐานข้างล่างสุดนะคะ เรียบร้อยแล้วก็จะเห็นว่า มีกระต่ายน้อย น่ารัก ตรงนี้ทำได้2ตัว เขา ตรงนี้เราจะตั้งชื่อของน้องว่าน้องฟ้ากับน้องส้มละกันเนาะ น้องๆลองทำดูนะคะ ตรงนี้ ง่ายนิดเดียวเลย น่ารัก เด้งดึงเด้งดึง ลองดูนะคะ กระต่ายกระโดดด้อยๆ